คุณตีเดี๋ยวไปคราวหน้า
อาหารค่ำที่ครัวธรรมชาติ ใกล้ๆที่พัก ค่ำ ที่ครัวธรรมชาติ ใกล้ๆที่พักโรงแรมที่เรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปหาสถานที่เคาท์ดาวน์กันต่อ
ร้านที่เราไปทั้งหมดอ่ะ อีวีร้านที่เราไปทั้งหมดมีแต่ชิงช้า
วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวันสุดท้ายของปี 2567 ซึ่งอีกในไม่ช้านี้ก็จะก้าวเข้าสู่วันใหม่ นั่นคือวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 ก็วันนี้ได้มีโอกาสมา รอเคาท์ดาวน์กันที่ คีรีมันตรา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็วันนี้มีรถจอดเยอะแยะมากมายนั่นแสดงว่าคนคงเยอะแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเป็นรอบที่สองกลับมาเป็นรอบที่สองจ้า ดีไม่ดีชอบไม่ชอบคิดดูวันนี้กลับมารอบที่สองนะครับ เมื่อคืนก็มาวันนี้ก็มาค่ะถ้าอยู่อีกคงมาอีกค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
มาทุกคืนอ่ะ มายังเหรอ พัดนั้นแล้วเหรอ จะไปจอด มาแล้วเหรอ เอวาถ่ายรูปไหมเนี่ยหันหน้าถ่ายหน่อย เอวาถ่ายรูปแบบนี้มา อยู่ตรงนี้ต้นคริสต์มาสเดี๋ยวมิ้งมาแล้ว
ยังไม่มีไฟแสงสี
น่าจะไม่ไหว เมื่อวานถามแล้ว
เมื่อคืนก็มาวันนี้ก็มาแต่เมื่อคืนไม่มีลูกโป่งแดงคืนนี้มีลูกโป่งแดง
ที่เราอยู่ด้วยกันจะทำมันให้เหมือนวันสุดท้าย
ตอนนี้มาเตรียมตัวเคาท์ดาวน์ ตอนนี้วันที่31ธันวาคม มาเคาท์ดาวน์มาเคาท์ดาวน์เมื่อคืนมากินข้าว
ไปขวางทางมา
กองทัพห่าน ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ต้องรอเพื่อนมาแล้ว ตีตีมันมาแล้วพูดกับมันหน่อย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ขณะนี้ก็ ดึกแล้วแต่ยังไม่ถึงเวลา คนเยอะนะครับ
ให้ฉัน ก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
ตี เต็มจอเลย ขณะนี้เวลา 23:48 นาทีเหลืออีก 12 นาที จะ สิ้นปี 2567 แล้วนะครับ เอวา
จำแม่หนูได้ไหม
อันนี้งานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่า เหลือเวลาอีก 12 นาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องส่งท้ายปีเก่ากันแล้วเสียดายไหมปีเก่าเสียดายไหม เสียดายไหม
ไม่เสียดายเลยค่ะ
ไม่เสียดายเลยใช่ไหมคะงั้นพร้อมรับปีใหม่กันนะคะ
ไปเลยค่ะ
เตรียมตัวอีก 12 นาที อันนี้บรรยากาศนะครับ หลายๆท่านที่มาร่วมงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่
คีรีมันต
คีรีมันตรา ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่มา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ รอเวลาเฉลิมฉลองกันอีกไม่นานนะครับ นี่หันมาหน่อยหันมาหน่อย
หันมาหน่อยหลา
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
อะไรเนี่ย
อ้าว บ้านชานพระสอนบ้านเจริญบ้านสุนทรวงศ์
เอพี่เอวา
ขอให้ปีเก่า เป็นปีที่ดีแต่อาจจะไม่ดีมากก็ขอให้มันผ่านไป ปีใหม่กำลังจะมาแล้ว2568รวยๆเฮงๆปังๆ
ยังไม่จุดกัน พี่จะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวไปดูในคลิปนะอย่าพูดอะไรดีๆพูดอะไรดีๆ อาม่าปีนี้ปีหน้าดีไหม
ปีหน้าดี
อาม่าบอกดีแล้ว
ปีหน้าดี
โอเค
นะ ยังจะมีหน้ามาเล่นอีก
ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับมันเป็นมงคลฤกษ์ ใกล้เวลาแล้วครับ
อยู่ทางไหนอ่ะ
โอ้ yes ตอนนี้ในบริเวณงานที่เรามาร่วมเขาดาวเขาปิดไฟนะครับ ไม่ได้ไฟดับนะครับปิดไฟครับปิดไฟ เราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมตอนนี้6 5 4 3 2 1 Happy New Year! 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 Happy New Year 2568新年あけましておめでとうございます。2025年2025年 Happy New Year! Happy New Year!
ไอ้ล่ะคนดูเขาดึงออก กูดึงไม่ออกอ่ะ
ยิงออกไหมยิงออกไหมของเรายิงออกไหม <laughs> คุณลุงเรายิงออกไหม
ไม่ออกอ่ะดึงไงอ่ะ
ยิงออกไหม
มันบอดมันบอด
เฮ้ยเปิดเขาได้เองไอ้เขาอยาก แม่ป๋าโดนบิน
โดนบิน นี่ครับบรรยากาศ ของปี 2568 ครับผม คึกคักคึกคัก
เอวาเร็วเล่นเดี๋ยวเอวา เออ แล้วโอ้ย
เล่นนะ มาเนี่ย หัวใจสวัสดีได้ตรงไหนอ่ะ
ไปกลับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอีกแป๊บหนึ่งแหมให้มันได้บรรยากาศปีใหม่สัก15
อ้าวนั่งเฉยๆเหรอ
นาที20 นาที
ต่างคนต่างดูมือถืออยู่เลย
เออ ยังไงก็ รักมาม่าจุ๊บจุ๊บ
จ้า
เอวารักมาม่าจุ๊บจุ๊บไหม <laughs> หอมแก้มมาม่าดิหอมแก้มมาม่าก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วถ่ายหอมแก้มมาม่าที หอมจุ๊บจุ๊บอุ้ย
แล้วตอนหนูได้
อ่ะ
เนี่ยเล่นไฟเย็นไงเอวาไปขอเขาสิเอวา
อาม่าอวยพรแล้วว่าปีหน้าเฮงๆดีๆแล้ว เออ อาม่าอวยพรมาแล้วโอเค
กูว่าเขาแจกไฟเย็นนะจะ work กว่า